ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่สี่ วิกฤตของตระกูล นับเป็นมื้ออาหารที่มีความสุขที่สุดเสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างต่อเนื่องบนโต๊ะอาหารเย็นฮูหยินหวังยิ้มแย้มแจ่มใสพลันตักอาหารใส่ในชามของหวังชงจนอาหารเกือบจะล้นออกจากชามข้าวอีกทั้งผู้เป็นบิดาก็ไม่มีเข้มงวดเหมือนก่อนแล้ว พี่สามท่านช่างไร้กาจเมื่อเห็นแบบนี้น้องสาวของเขาก็นิ่งค้างไปเป็นเวลานานพร้อมกับจ้องมองฉากรับประทานข้าวอันสุขสันต์อย่างมีความสุขบัดนี้นางค่อนข้างจะชื่นชมในตัวพี่ชายอย่างเปี่ยมล้น คราแรกนางคิดว่าพี่ชายของตนต้องตายแน่ๆซึ่งนางเตรียมตัวเป็นสักขีพยานในโศกนาฏกรรมครั้งนี้แต่เขาเพียงพูดไม่กี่คำบิดามารดาก็ไม่ลงโทษเขาแล้วแถมยังมีแต่เสียงหัวเราะแทน พี่ชายได้รับการยอมรับจากคนในบ้านจนกระทั่งบิดาถึงกับตักอาหารให้พี่ชายของนางด้วยตัวเองจนนางอดไม่ได้ที่จะเริ่มอิจฉา นางเองก็นั่งหัวโดอยู่นี่เป็นเวลานานแต่กลับไม่มีใครสนใจนางแม้แต่น้อย ท่านพ่อลูกก็อยากกินเหมือนกันน้องสาวผู้กำลังเกรี้ยวกราดพลันผลักชามขนาดใหญ่ยังไปเบื้องหน้าบิดา ลูกเป็นเด็กผู้หญิงต้องทำตัวให้สมกับเป็นกุลสตรีให้มากกว่านี้สิ บิดาพูดด้วยด้วยใบหน้าแข็งกระด้างและคำพูดของเขาทำให้นางน้ำตาคลอเมื่อเห็นแบบนี้ฮูหยินหวังเริ่มไม่แน่ใจว่านางควรดุหรือหัวเราะดี นี่ แม่ตักอาหารให้ลูก พี่ก็ตักอาหารให้เจ้าเหมือนกันหวังชงกำลังง่วนอยู่กับทานอาหารและตักอาหารให้น้องสาว ขอบคุณนะพี่สามรอยยิ้มเล็กๆของน้องสาวทำให้เขามีความสุขนางลงมือทานอาหารอีกครั้งพร้อมลืมสิ่งที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ในทันทีครอบครัวมีความสุขที่ได้ทานอาหารด้วยกันอย่างพร้อมหน้า ท่านพ่อ ลูกได้ยินมาว่าท่านพ่อกำลังจะไปพบใต้เท้าเหยาหวังชงกินไปด้วยพลางถามบิดาเขาไปด้วยบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็กลายเป็นความเงียบเข้าปกคลุมอีกคราฮูยินหวังรีบขยิบตาเป็นเชิงบอกให้หวังชงหยุดในทันที น้องสาวของเขากลัวจนถือตะเกียบไว้แน่นทุกคนรู้ว่าบิดาไม่ชอบคุยเรื่องงานที่บ้านเขาไม่ชอบให้มีการแทรกแซงในงานของเขาแม้เพียงเสี้ยว ลูกได้ยินเรื่องนี้มาจากที่ไหนบิดามองหน้าหวังชงและถามขึ้นหวังชงเห็นได้ชัดว่าบิดาขมวดคิ้ว เมื่อมองไปทั่วโต๊ะอาหาร เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจกับหัวข้อนี้ หัวใจของหวังชงเต้นแรงแต่เขาจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนถ้าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่กำหนดไว้ได้ทุกอย่างที่เขาทำลงไปจะสูญเปล่า ลูกบังเอิญได้ยินเรื่องนี้ตอนท่านพ่อกับท่านแม่กำลังสนทนากันอยู่หวังชงตอบอย่างใจจดใจจ่อ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาจะพูดต่อไปนี้โอบิดาของเขาจำได้ว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้กับฮูหยินของเขาเป็นเพียงครั้งเดียว แต่หวังชงก็ได้ยิน ใช่เป็นความจริงแล้วทำไมลูกถึงถามเรื่องนี้เนื่องจากที่พฤติกรรมก่อนหน้านี้ของหวังชงดีขึ้นบิดาจึงไม่ถือโทษโกรธเคืองกลับกันเขายังสนทนาเรื่องนี้ต่อไปเนื่องจากเขาเห็นว่าหวังชงเริ่มที่จะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆใต้เท้าเหยาไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านพ่อ นอกจากนี้ท่านทั้งสองยังไม่มีการคบค้าติดต่อใดๆกัน อย่างไรก็ตามอยู่ดีๆเขาก็มีความคิดริเริ่มพบปะกับท่านพ่อครั้งนี้ข้ากลัวว่าเขาอาจจะมีเจตนาร้ายแอบแฝง หวังชงให้คำแนะนำอย่างจริงจังหวังชงรู้ว่าบิดาไม่ชอบให้ครอบครัวมาแทรกแซงในงานของเขานอกจากนี้การสนทนานี้ยังถูกถามโดยเด็กอายุสิบห้าปีแต่หวังชงก็ไม่มีทางเลือกในชีวิตก่อนหน้านี้ ใต้เท้าเหยาเหยากวงยี่ได้เชิญบิดาที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ไปพบปะและบิดาของเขาก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงเหยากวงยี่จึงพยายามชักชวนบิดาไปให้อยู่ฝ่ายเดียวกันในการพบปะนี้บิดาของเขาย่อมตอบปฏิเสธ อย่างไรก็ตามเหยากวงยี่เป็นคนฉลาดเจ้าเล่ห์มันไม่ได้กล่าวอะไรในระหว่างการพบปะครั้งนี้ชวนบิดาของหวังชงดื่มและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปต่อมาเหยากวงยี่จงใจปล่อยข่าวลือเรื่องพวกเขาให้ทราบถึงพระกันของอ๋องซ่ง อ๋องซ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ซึ่งเป็นบุคคลในไม่กี่คนที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ภายในราชสำนัก เพราะความสัมพันธ์ของเขากับท่านปู่ทำให้บิดาไว้ใจในตัวของมันอย่างมากอ๋องซ่งเองมีส่วนอย่างมากที่ทำให้บิดาของเขาหวังหยานได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพได้ตั้งแต่วัยหนุ่ม และการที่บิดาของเขาไปพบปะแบบลับๆกับเหยากวงยี่ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีกับฝ่ายตรงข้ามในทางการเมืองแล้วอ๋องซ่งจะไม่บังเกิดโทสะได้อย่างไร หากเป็นเรื่องปกติย่อมไม่มีอันใดอย่างไรก็ตามอ๋องซ่งและอ๋องฉีได้ต่อสู้กันทั้งในที่ลับและที่แจ้งในราชสำนักเหมือนไฟและน้ำสหายและคนรู้จักของอ๋องซ่งส่วนมากได้ถูกอ๋องฉีดึงตัวเข้าไปอยู่ฝั่งเดียวกันร่วมสิบคนได้แล้ว การแปรพักเช่นนี้จึงทำให้อ๋องซ่งเหลือพลพรรคน้อยมากภายในราชสำนักซึ่งทำให้อิทธิพลของเขาลดลงจนน่าพรั่นพรึงสิ่งนี้ทำให้อ๋องซ่งที่มีความอ่อนไหวรู้สึกหวาดระแวง เห็นได้ชัดว่าเขาตระหนักได้ว่าอ๋องซ่งจะรู้สึกอย่างไรหากทราบว่าบิดาและเหยากวงยี่พบปะกันเมื่อเวลานั้นมาถึง เนื่องด้วยบิดาของเขาเป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีความยืดหยุ่นหากเขาทราบว่าอ๋องซ่งนึกสงสัยเขาเขายังคงยืนยันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างการพบปะกับเหยากวงยี่ เขาและเหยากวงยี่เพียงแค่ดื่มด้วยกันเท่านั้นการอ้างเช่นนี้อ๋องซ่งจะเชื่อได้อย่างไรว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างการพบปะกันระหว่างทั้งสองมันจะเป็นเพียงแค่การดื่มสุรากันจริงๆคำตอบของบิดาเขาไม่ชัดเจนพอที่จะอธิบายอะไรได้มากแถมยังทำให้อ๋องซ่งปักใจเชื่อว่าบิดาของเขาได้คิดคดทรยศต่อตนเองและหากเป็นเช่นนั้นจริงอ๋องฉีก็สามารถจัดการเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นเหยากวงยี่ยังจงใจสร้างสถานการณ์หลอกลวงอ๋องซ่งในรูปแบบต่างๆที่ชายแดนทำให้อ๋องซ่งยิ่งเกิดความแคลงใจต่อบิดาของเขามากขึ้น นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าทั้งตระกูลหวังได้ทรยศต่อตนเองและหันไปสมามิภักดิ์อ๋องฉีโดยสมบูรณ์เนื่องจากเห็นว่าฝ่ายอ๋องซ่งตกเป็นรองดั่งคำว่ายิ่งรักมากเท่าไหร่ความเกลียดชังก็ยิ่งรุนแรง ด้วยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างอ๋องซ่งและตระกูลหวังทำให้อ๋องซ่งไม่อาจยอมรับการทรยศครั้งนี้ได้ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องรุนแรงจนยากที่จะยอมรับการทรยศของสหายสนิท อ๋องซ่งจึงรู้สึกผิดหวังต่อตระกูลหวังเมื่อท่านปู่ยังมีชีวิตอยู่อ๋องซ่งก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพียงแต่เมื่อหลังจากที่บิดาสูญเสียอำนาจในทางทหารอ๋องฉีก็ได้เข้ากดขี่ข่มเหงตระกูลหวังที่ปราศจากความคุ้มครองจากอ๋องซ่งภายในไม่กี่ปีตระกูลหวังของเขาก็ได้ถูกขับไล่ออกจากราชสำนักแห่งราชวงศ์ถังพร้อมกับแบกรับความอัปยศ อ๋องซ่งเป็นผู้นำยืนหยัดต่อต้านการรุกรานภายในราชสำนักของราชวงศ์ถังหลังจากเขาตกต่ำลงจึงไม่มีใครต่อต้านอ๋องฉีได้อีกต่อไป หลังจากนั้นราชวงศ์ถังก็ตกต่ำลงเรื่อยๆส่งผลให้เกิดภัยหายนะซึ่งนาความพินาศมาสู่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อตระกูลหวังของเขาและอ๋องซ่งเท่านั้น แต่ยังนำพาภัยหายนะมาด้วยทั้งสามฝ่ายได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงนี้ และแม้กระทั่งอ๋องฉีสุดท้ายก็ไม่ใช่ผู้ที่ชนะผลกระทบจากเหตุการณ์นี้กว้างมาก ดังนั้นหวังชงจึงจำได้อย่างแม่นยำฝังใจชะตากรรมของครอบครัวเขาและราชสำนักทั้งหมดเริ่มเปลี่ยน จากจุดนี้จนกระทั่งถึงวันสิ้นลมของบิดาเขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ครานี้และข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เขาทำก็คือการยอมรับคำเชิญของเหยากวงยี่ซึ่งก็คือการพบปะในครั้งนี้โดยไม่ได้อธิบายสถานการณ์ใดๆต่ออ๋องซ่งให้ชัดเจน ในชีวิตที่ผ่านมาหวังชงอาศัยอยู่โดยไม่มีเป้าหมายใดๆปฏิเสธที่จะยอมรับสภาพแวดล้อมแปลกใหม่ของเขาและไม่เคยมีความรู้สึกอาวรณ์ใดๆมอบให้กับครอบครัวนี้แต่แล้วช่วงวาระสุดท้ายทุกอย่างก็พลิกผันเขาเริ่มห่วงหาอาวรณ์ต่อครอบครัวนี้ และรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ผ่านผ่านมาแต่มันก็สายเกินแก้สำหรับหวังชงเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตที่แล้วก็ให้มันผ่านไปแต่ครั้งนี้ในเมื่อเขารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเขาย่อมไม่มีทางที่จะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด็ดขาดเขาต้องหยุดเหตุการณ์นี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตามสำหรับหวังชงมันเป็นการยากที่จะอธิบายเรื่องนี้ต่อบิดาอย่างชัดเจนลูกยังเด็กไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้พ่อรู้ว่าต้องทำเช่นไรบิดาของเขามักจะอ้างแบบนี้ มีความไม่ลงรอยกันระหว่างท่านผู้เฒ่าของตระกูลเหยาและตระกูลหวังแต่นั่นเป็นสิ่งที่ผ่านมาเนิ่นนานแล้วซึ่งตัวบิดาและเหยากวงยี่ก็ไม่มีข้อพิพาทใดๆระหว่างกัน แน่นอนว่าบิดาเองก็ยังคงไม่รู้ถึงความขัดแย้งระหว่างอ๋องซ่งและอ๋องฉีเนื่องจากทั้งคู่เพียงแค่กระทบกระทั่งกันตามบทบาทหน้าที่เท่านั้น นอกจากนี้ทั้งสองยังไม่ได้บาดหมางกันถึงขั้นแตกหักจนขนาดต้องเปิดฉากทำสงคราม หากว่าเหยากวงยี่เกลี้ยกล่อมให้บิดาของตนเปลี่ยนฝ่ายแต่บิดาเขายึดถือความจงรักภักดีและปฏิเสธข้อเสนอของมันอย่างเด็ดขาด จากนั้นเหยากวงยี่จะต้องนำปัญหามากมายมาสู่ตระกูลหวังและหวังชงสังเกตการแสดงออกของบิดาและเกิดความกังวลอย่างมากบิดาเป็นนายทหารหัวโบราณที่มีความสามารถในการนำทัพจับศึกบทขยี้ศัตรูบนสนามรบได้ไม่ด้อยกว่าเหยากวงยี่ แต่เมื่อพูดถึงความฉลาดเจ้าเล่ห์ในด้านการเมืองบิดาของเขาไม่อาจเปรียบเทียบกับเหยากวงยี่ได้แน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเหยากวงยี่มองนิสัยบิดาของเขาอย่างทะลุปรุโปร่งจึงวางกับดักเช่นนี้ หากบิดายังคงซื่อสัตย์เขาก็ไม่มีอะไรต้องกลัวถึงแม้จะโดนคนของเหยากวงยี่จับตาก็ตามทีถึงเวลานั้นมันจะสายเกินไปที่จะเสียใจ ชงเออในเมื่อพ่อของลูกกล่าวเช่นนั้นลูกก็อย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกเลยรีบทานข้าว แม่เข้าใจดีหลังจากที่มองหวังชงนางก็ทราบว่าหวังชงกำลังวางแผนนางจึงรีบบอกใบ้เขาด้วยการขยิบตาว่าให้จบลง อุปนิสัยสามีตนนางย่อมรู้ดีเขาเกลียดการถกเรื่องงานบนโต๊ะอาหารมื้อค่ำเขาทำดีที่สุดแล้วที่อดทนต่อสิ่งที่หวังชงกล่าวได้นานขนาดนี้ ด้วยประโยคที่ว่าพ่อรู้ว่าต้องทำเช่นไรได้ระบุทัศนคติของเขาไปแล้วและควรหยุดพูดเดี๋ยวนั้นถ้าหวังชงไปต่อเขาจะทำให้บิดาโกรธเสียเปล่าๆหวังชงแอบกังวลเขารู้ว่ามารดากำลังพยายามจะบอกอะไรเขาแต่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าหากเลวร้ายมากขึ้นมันจะแย่ลงทุกสิ่งทุกอย่าง ห้องโถงใหญ่ตระกูลหวังแม้แต่ญาติในวงตระกูลของเขาก็จะไม่เหลือที่ยืนทั้งตระกูลหวังจะมาลายสิ้นไปพร้อมกับการเมืองของราชวงศ์ถัง เห็นได้ชัดว่าบิดาเขาไม่อาจมองแผนการของเหยากวงยี่ออก หวังชงจึงต้องเตือนเดี๋ยวนี้ก่อนทุกอย่างจะสายแม้ว่าบิดาจะโกรธและเขาถูกลงโทษจากสิ่งที่เขาทำก็ตามที ท่านพ่อเรื่องนี้ร้ายแรงมากลูกคิดว่าท่านพ่อควรจะบอกให้อ๋องซ่งทราบล่วงหน้าจะเป็นการดีกว่า หวังชงครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเวลานานในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะใช้วิธีการแบบเสนอความเห็นของตนการจะห้ามบิดาของตนย่อมเป็นไปไม่ได้เขาไม่ใช่เด็กสามขวบที่ให้ใครมาบอก หากยังขืนดึงดันห้ามเขาบิดาคงต้องเกิดโทสะเป็นแน่หวังชงมีเพียงแค่เสนอทางเลือกเท่านั้นไม่สามารถบอกกล่าวได้ว่าเหยากวงยี่ทำการร่วมมือกับอ๋องฉีเพื่อจัดการกับอ๋องซ่ง ลูกไม่จำเป็นต้องยุ่งในเรื่องของผู้ใหญ่บิดาทำหน้าเย็นชาพวกเจ้ากินกันต่อเลยข้ามีธุระที่จะต้องไปทำข้าขอตัว หลังจากกล่าวจบบิดาก็เดินจากไปในทันทีแม่ของนางหันกลับมาบ่นตนยกใหญ่หวังชงแอบถอนในใจออกมา เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับความไว้วางใจจากบิดาอย่างเต็มที่เมื่อดูจากการแสดงออกของเขาในคืนนี้ก็รู้แล้วแต่อย่างน้อยท่านพ่อก็ยังไม่ได้โกรธข้าหวังชงคิดเข้าข้างตัวเอง แม้ว่าอาหารมื้อนี้จะจบลงด้วยความไม่น่ายินดีแต่ทว่าหวังชงตระหนักถึงบุคลิกของบิดาถ้าหวังชงขัดแย้งกับเขาเหมือนในอดีตเขาคงจะลงมือบันดาลโทสะ ตราบใดที่บิดาของเขาแจ้งให้กับอ๋องซ่งทราบล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าพบเหยากวงยี่ความพยายามของเขาก็จะไม่เป็นเรื่องที่สูญเปล่า และบิดาของเขาต้องกระทำด้วยตัวเองหวังชงไม่สามารถกระทำแทนเขาได้ดูเหมือนว่าเรื่องนี้คงต้องพึ่งหมาโจเสียแล้ว หวังชงประสบปัญหาอย่างใหญ่หลวงบิดาก็หัวรั้นเกินไปเมื่อเขาตัดสินใจแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆอีกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนความคิดของบิดาด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเพราะนิสัยของเขาเป็นแบบนี้เขาจึงถูกหลอกใช้โดยฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดายหวังชงไม่ประสบความสำเร็จที่โต๊ะอาหารเย็นเขาต้องหาวิธีใหม่ให้ได้เท่านั้นจำต้องหยุดเหตุการณ์ต่อไปนี้ให้จงได้ หวังชงหาข้ออ้างรีบบอกลากับมารดาและน้องสาวของเขาแล้วเดินออกจากห้องโถง สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา